โน่ทำใจก่อนโอเค
แล้วก็ทำ
ไม่
ร้องไห้ได้แล้วก็เอามือกอด
พี่ชิโน่เก่งมากเลยครับ
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ป้าเอ๋พาน้องซีโน่กับน้องเลโอมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะระหว่างรอคุณหมอนะครับเราก็มาเล่นของเล่นก่อนคลินิกที่นี่เขามีของเล่นเด็กๆให้ด้วยนะครับเราไปถามความรู้สึกของน้องเลโอก่อนนะก่อนจะเจอคุณหมอนะครับว่าน้องเขาตื่นเต้นหรือเปล่า น้องเลโอตื่นเต้นไหมครับ พี่ชิโน่ตื่นเต้นเหรอครับกลัวไหม
ตัว
ไม่ต้องกลัวคุณหมอใจดีนะครับ ก็ได้คิวที่เท่าไหร่ครับ อันไหนครับอ๋อนี่บัตรคิวของน้องเลโอนะครับ เป็นคิวที่29ครับซีโน่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
เอาของเล่นออกก่อน
อ๋อ
เอาของ
โอ้น้ำหนักไม่ขึ้นเลย
น้องเรโอน้องซีโน่อยู่เฉย
อ่ะให้พี่เขาวัด อุณหภูมิก่อนว่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับ พี่ชิโน่ขับรถมาแล้วครับ มาเลยครับโอ้มีผู้โดยสารติดรถมาด้วยนะครับมาเลยโอ้โหน้องเลโอขับรถมาแล้วครับ
ตื่นเต้นมากเลย
อะไรนะครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอครับโอ้จะเจอคุณหมอแล้วตื่นเต้น
คุณหมอคนแรก
คุณหมอใจดีนะครับที่นี่ โอ้พี่โน่ขี่กวางมาหาคุณหมอแล้วครับพี่โน่เขาแอบไปดูคุณหมอก่อนนะครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วพี่โน่เขาจะมารายงานแล้ว เป็นไงบ้างครับ
เขากำลังฉีดยาอยู่
อ๋อคุณหมอกำลังฉีดยาเลโอซิโน่ครับเดี๋ยวเราขี่ไปแอบดูคุณหมอซิว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วมารายงานด้วยนะ อ่ะพี่ชิโน่ไปแล้วพี่ชิโน่ไปแล้ว ไงบ้างน้องเลโอเห็นอะไรบ้างครับ เอามาบอกเพื่อนๆด้วยครับข้างในเป็นยังไงบ้างครับน่ากลัว พี่ชิโน่ข้างในเป็นยังไงบ้างอ่ะ
มีคนกำลังฉีดยา
อ๋อกำลังโดนฉีดยาเหรอ เพื่อนๆครับน้องเลโอไปแอบดูอีกแล้วนะ โอ้น้องเลโอท่าทางจะตื่นเต้นมากเลยครับ มีเด็กร้องไห้ด้วยเหรอ
แม่บอกว่าถ้าใครไม่ร้องไห้จะ ไปซื้อโดนัทกับกินชาบู
โอ้ แล้วน้อง
ถ้าร้องไห้อด
เลโอจะร้องไห้ไหมอ่ะ อ้าวงั้นก็อดไปนะสิ ของน้องเลโอคิวที่เท่าไหร่
029
029เหรอครับอันนี้คิวของน้องเลโอนะครับ 029 อีก2คิวจะถึงแล้วตอนนี้น้องเลโอกับพี่ซิโน่หายไปแล้วครับ โอ้ท่าทางจะกลัวคุณหมอ เดี๋ยวเราไปตามหาน้องซีโน่กับน้องเลโอก่อนนะครับเอ๊ะไปไหนกันแล้วนะน้องซีโน่กับน้องเลโอหายไปแล้วไปไหนกันก็ไม่รู้เนี่ย เพื่อนๆช่วยหาด้วยนะครับ ไปไหนกันนะ คุณแม่เห็นน้องเลโอไหม
ไม่รู้ว่าแอบ
ไปช่วยกันตามหานะครับไม่รู้ไปไหนกันเนี่ยเห็นขาแล้วครับเพื่อนๆใช่ไหมอ่ะ อันอยู่ตรงนี้ อันน้องเลโอก็อยู่นี่ออกมาเลยนะพี่ชิโน่ถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วครับ
28
น้องใกล้ถึงคิวพี่ชิโน่กับน้องเลโอแล้วนะคิวที่028แล้วอีก1คิวนะครับคิวที่62เหรออ้าวไม่ใช่แล้วอันนี้เลขกลับหัวแล้วเนี่ย ถ้า62วันนี้ก็ไม่ได้ฉีดยาละ
เชิญหมายเลข 029
เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราตามน้องซิโน่น้องเลโอเข้าไปหาคุณหมอกันนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตายเลยเร็วๆไป คุณหมอมีอะไรให้เล่นด้วยนะข้างในอะไปแล้ว น้องเลโอไปไหนละน้องเลโอไม่ต้องกลัวครับเข้ามาเลยครับน้องเลโอเขายังไม่กล้าเข้ามานะครับเพื่อนๆ น้องเลโอไม่กลัวครับเพื่อนๆน้องเลโอมาแล้ว
ด่านได้กี่ด่านก่อน
นี่ คุณหมอก็มีเกมพัฒนาการเด็กให้เล่นด้วยนะครับ
เยี่ยมมาก แล้วก็จะมีเดี๋ยวต่อไปจะเป็นด่าน อีกสอง
โอ้ อันนี้คืออะไรครับ อะไรเอ่ย
โอเคลงไป
ถูกไหมถูกไหมได้ไหม เก่งมากเลย เอาไปไหนละโอ้ยไม่ต้องกลัวครับ
ต่อนี้ค่ะ
น้องเลโอไม่กลัวครับ
อันนี้เป็นรูป
คุณแม่น้องเลโอหายไปแล้วนะน้องเลโอออกไปอีกแล้ว พี่ชิโน่ได้1อันแล้วเป็นรถไฟ2อันพี่ชิโน่ได้3อันแล้ว
เดี๋ยวไปวัดส่วนสูง
พี่ชิโน่วัดส่วนสูงก่อนนะครับ พี่ชิโน่สูงเท่าไหร่เอ่ย
ยืนตรงหันหน้ามาด้านนี้ครับ โอเค วันนี้สูง120แล้วค่ะ
โอ้120แล้วนะ
ครับยืนตรงเก่งมาก
น้องเรโอสูง
106แล้ว
106นี่ไง106ตรงนี้ครับ
1 2 3 100 101 102 103 104 105
ครับ มานั่งรอเลย ใครจะเป็นคนแรกครับ
ยางเย็นเยียวปากกระเป๋าเย็นจบ
โอ้ต้องมีเป่ายิงชุบใครครับ พี่ชิโน่ก่อนเหรอ พี่ชิโน่หรือน้องเลโอ มาเสียสละให้น้องก่อน
น้องคุณหนูฉีดไม่เคยร้องไห้นะ
ขอเวลา
ขอเวลากี่นาทีเอ่ย
50 ล้าน
10 ล้านนาทีเลยเหรอ
จัดคันคัน
เอาใครก่อนนะคะเอาใครก่อนนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ยัง ยางเย็นยาวก็มาเย็นจบ
เอาอีกรอบนึงเหรอใคร
ใครแพ้ฉีดก่อน
อาริโอก่อน
กลัวเลยป้าหมอมือเบา
นั่งกับคุณแม่นั่งกับคุณแม่ นั่งกับคุณแม่
น้องไม่เห็นร้องไห้เลย
นี่มีพลาสเตอร์ด้วยครับโอ้ สีฟ้า
เดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวนะครับ
อ่ะไหนบอกว่าจะไม่ร้องไง
ยัง มองทางนี้มองทางนี้มองทางนี้ ลาบูบูลาบูบูมองอยู่ลาบูบู เห็นไหมล่าบอกแล้วไม่เจ็บไม่เป็นไรโอ้โหน้องเลโอสุดยอดอะเก่งมากเลยครับเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆตบมือให้ด้วย โอ้ บอกแล้วเห็นไหมล่ะครับ โอ้เก่งมากเลยอะสุดยอดเลยบอกความรู้สึกเพื่อนๆด้วยครับ
ไม่ใช่มดกัด
โอ้เหมือนมดกัดเลยนะโอ้โหคุณหมอมือเบามากเลยครับ ต่อไปพี่ซิโน่บ้าง ซิโน่ทำใจก่อนโอเค
ขอร้องไห้
ไม่
ร้องไห้ได้แล้วก็เอามือกอดเลย
พี่ซิโน่เก่งมากเลยครับ โอ้เก่งมากเลยพี่ซิโน่เก่งมากเลยฮะเพื่อนๆสุดยอดเลย โอ้ตบมือให้ตัวเองด้วยนะครับ โอ้เก่งมากเลยครับสุดยอดเยี่ยม แล้วเดี๋ยวถามความรู้สึกพี่ซิโน่หน่อยครับเป็นไงครับ <laughs> อะไรนะโอ้ไม่เป็นไรใช่ไหมโอ้ไม่เป็นไรเก่งมากเลย ขอบคุณคุณหมอด้วยครับ ครับขอบคุณนะครับคุณหมอครับ ไป เดี๋ยวเราไปรอข้างนอกกันนะครับ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้ว
Okay.
ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับก่อนกลับบ้าน ตอนนี้เราฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ น้องเอโอบอกไม่เจ็บเลยคุณแม่ก็เจ็บไหมครับอ้าวคุณแม่ไม่ได้ฉีดคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซีโน่น้องเลโอทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะครับ อ๋อปวดนิดเดียวโอ้เก่งมากอ่ะไปขึ้นรถเลยครับ